สวัสดีครับอาจารย์ครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งครับที่จะ ใกล้เกษียณภายในเดือนหน้าเนี่ย สวัสดีครับคุณครูช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออาจารย์วุฒิชัยสิริวุฒิเมธา
ครับ ลองเล่า ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนยังไง ประวัติตัวเองสั้นๆสักห้าเลยเอ้ยสัก10 วินาที
<laughs> โอเคครับผมเป็นคนโคราชโดยกำเนิดครับบ้านเดิมผมอยู่ ตำบลโคกไทยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเรานี่แหละครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเติบโตไปเรียนอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืม
จน
ไปเรียนอะไรครับอยู่นั่น
จบมัธยมที่
ออกมัธยม
จังหวัดบุรีรัมย์ที่ โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
บุรีรัมย์ประจำจังหวัดเลยเนาะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
คือมัธยมต้นเนี่ยผมกระสังวิทยาคมเสร็จแล้วก็มัธยก็บุรีรัมย์นั่นแหละ
จังหวัดไหน บุรีรัมย์เหมือนกัน
ครับส่วน มัธยมปลายก็ไปจบที่บุรีรัมย์พิทยาคม
อ๋อ
ครับ
แล้ว การศึกษาหลังจากนั้นไปเรียนทางไหนยังไงครับ
หลังจากนั้นผมมีความตั้งใจว่าผมน่ะอยากเป็นวิศวกร
อื
แต่ในสมัยที่ผมเรียนเนี่ยมันไม่มีครูแนะแนวเนาะ
ม ครับ
ผมก็เลยตามเพื่อนตามฝูงผมก็ไปสอบเอนทรานเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่ผลปรากฏว่าผมสอบไม่ได้ครับผมสอบไม่ได้
โอ้โห มหาลัยดังเลย อ๋อ ครับ
<laughs> สอบไม่ได้ผมก็เลยกลับมาเรียนอาชีวศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิค
ครับ
บุรีรัมย์ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินสายนี่เลยมาเรียนที่ในขณะนั้นเขาเรียกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันก็คือราชมงคลอีสาน
อืม อ๋อกลับมาเรียนมันเอง
ผม ครับผมก็จบตรงนี้วุฒิปวส
ปวส
ครับแล้วผมก็ต่อทางด้านอุตสาหกรรมที่ วิทยาลัยครูบุรีรัมย์เอยวิทยาลัยครูนครราชสีมาในขณะนี้ครับปัจจุบันก็คือราชภัฏ
จบปตรี
จบปตรีครับ
เอกอะไรครับ
เอกอุตสาหกรรมศิลป์
อุตสาหกรรมศิลป์
<coughs> ครับผม
สามารถเป็นครูได้ไหม สมัยแต่ก่อน
สมัยก่อนไม่จำเป็นต้องมีวุฒิครูครับ
อ๋อยังมีกำหนดใช่ไหม
ผมใช้วุฒิปวสครับเป็นครูครับ
อืม ก็ หลังจากนั้นก็ ทำยังไงถึงหักเหมาเป็นครูได้หลังจากจบ
คือพอผมจบ ช่างอุตสาหกรรม ผมก็สอบบรรจุเป็นครูนะครับในขณะนั้นเขาไม่ต้องการวุฒิครู ผมก็โชคดีสอบได้ก็คือ <coughs> ได้ไปอยู่ที่โรงเรียนกระสังวิทยาคม
บุรีรัมย์
ครับ
กลับไปถิ่นเดิมที่เราเคยเรียน
เป็นถิ่นเดิมครับ อยู่โรงเรียนกระสังวิทยาคมผมอยู่ได้ประมาณ6
อืม
เดือน
ครับ
นะผมก็ลาออกเพราะว่าเพื่อนมาชวนไปทำงานเอกชน
ครับ
ผมก็ไปอยู่บริษัทเอกชนอยู่สี่ปีกว่าเกือบ5 ปี
อืมอยู่กรุงเทพอยู่บ้านเอง
ครับอยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพบริษัทของญี่ปุ่นครับไทโกโนอิเกะของญี่ปุ่น
อยู่กรุงเทพ ครับ
ครับ ก็เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจก็คือผมเป็นโฟร์แมนคุมงานสร้างโรบินสันสีลมนะครับตั้งแต่วางรากฐาน
โอ้ โรบินสันสีลม
จนจบ ครับจนจบพอหลังจากนั้นก็ ผมก็เปลี่ยนชีวิตมารับราชการ โดยการไปสอบเข้าเป็นข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
ซึ่งเป็นสถาบันที่ผมใฝ่ฝันอยากไปเรียนอยากไปอะไร
อื ม
แต่ถึงแม้ว่าผมไปเรียนไม่ได้แต่ผมก็สามารถสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการอยู่ที่นั่น
ครับ
ผมทำงานอยู่ที่นั่น1 ปี
ครับ
ครับพอ1 ปีแล้วทีนี้ผมแต่งงาน ทางครอบครัวของภรรยาผมเนี่ยอยากให้มาอยู่ใกล้กัน
มาอยู่โคราช
ผม ขับมาอยู่โคราช ผมก็ไม่รู้ว่าจะมายังไงผมก็เลยตัดสินใจสอบโอนนะครับสอบโอนจากจุฬาลงกรณ์มาเป็นครู
ครับ ครับ
แล้วก็
สมัยแต่ก่อนนี่สอบโอนง่ายอยู่ไหม
ง่ายครับง่ายครับ
มันไม่ติดขัดระบงระเบียบอะไรมากมาย
เขาเปิด ไม่มีครับไม่มีเขาเปิดรับอยู่ในส่วนกลางส่วนใหญ่ในส่วนกลางเลย
ครับ
ก็เราก็ ไปที่ สมัยก่อนเขาเรียกว่ากรมสามัญศึกษาครับก็ไปติดต่อที่นู่นเขาจะมีตำแหน่งว่างเขาก็จะบอกให้เราไปสอบเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็ไปสอบขึ้นบัญชีได้ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ ไปบรรจุที่โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับ พออยู่เพชรบูรณ์ได้ปีหนึ่ง ด้วย ผมแต่งงานแล้วผมมีภาระทางครอบครัวผมก็เลยอยากย้ายกลับมาอยู่กับภรรยา ตอนนั้น
ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้จังหวัดสวยนะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ ครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นภรรยาผมก็เป็นครูอยู่ที่คอนบุรี
คอนบุรีโคราช
ครับ
อืม
ผมก็เลยขอย้ายจากศรีเทพประชาสรรค์ มาอยู่คอนบุรีกับภรรยา
ครับ ครับ
อยู่คอนบุรีนานหน่อยครับ3 ปีกว่าๆกับ4 ปี หลังจากนั้นผมก็ ย้ายมาอีก <coughs> ย้ายไป ภรรยาผมย้ายมาก่อนมาอยู่ที่โนนสูง ศรีธานีไปอยู่มะค่าก่อน
มะค่า
ย้ายมาอยู่มะค่าครับ เสร็จแล้วผมก็เลยย้ายตามภรรยาแต่ผมไปอยู่ที่โรงเรียนเมืองคง
อ๋อ
สอนอยู่เมืองคงปีหนึ่ง แล้วภรรยาผมย้ายมาอยู่โนนสูงศรีธานีผมก็ย้ายที่ตามมาผมอยู่โนนสูงศรีธานีตั้งแต่ปี
อืม
2535
35
ครับจนถึงปัจจุบันก็28 ปี
28 ปี
ครับผม
ชีวิต ข้าราชการ เขาบวกตอนที่อยู่มหาลัยอยู่ไหม
ผมสอบโอนได้หมดครับ
ก็คือได้เนาะ
ยกเว้นเงินเดือนครับเงินเดือนผมต้องมาเริ่มต้นใหม่
สตาร์ทใหม่ตอนนี้ได้ชีวิตราชการยอดรวมเท่าไหร่ครับ
ครับ 36 ปีครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยแต่ก็ถ้าผม จบปุ๊บทำงานเลยผมก็จะได้เกือบ40 ปี
อืมอันนี้ไปทำงานเอกชนอยู่สัก4 ปีเนาะ
ครับ 4 ปี
ก็ถือว่าเราก็สร้างคุณความงามให้คนดีให้ประเทศชาติก็ไม่ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็สามารถทำได้ แต่นี่เรามาอาจารย์มาอยู่ศรีธานีนี่ สอน สอนวิชาทางด้านอุตสาหกรรมเป็นหลักใช่ไหม
การงานครับ ครับ
แนวทางการสอนของอาจารย์ถามสอนอุตสาหกรรมสไตล์ไหนยังไงให้ผลลัพธ์มันเกิดยังไงเราลองเล่าฟังสรุปคร่าว
ครับส่วนใหญ่เวลาผมสอนอุตสาหกรรมเนี่ยผมจะเน้นไปที่พื้นฐานของอาชีพเพื่อให้เด็กน้อยเนี่ยมีพื้นฐานแล้วสามารถเข้าสู่อาชีพในอนาคตได้ แต่จุดเน้นของผมจริงๆคือเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบ
ๆอืม
เรื่องระเบียบวินัยผมจะปลูกฝังเด็กในเรื่องนี้มากผมจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าถ้าคนเป็นช่างมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบอะ
อืม
ไปอยู่ตรงไหนมันก็เจริญก้าวหน้า
อื
ผมก็จะปลูกฝังเด็กอย่างนี้ตลอด
ม
นะเพราะฉะนั้น <coughs> ผมจะไม่ค่อยเน้นเรื่องทฤษฎีสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมก็
อืม
จะพาเด็กปฏิบัติทำงานจริงปฏิบัติจริงให้เขามีประสบการณ์ตรง
อืม
เพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้ในชีวิต ในภายภาคหน้าของเขาที่สำคัญก็คือการแก้ปัญหาในการทำงาน
อืม
เพราะเวลาเราทำงานเนี่ย
อืม
มันมีปัญหาอยู่แล้วมันเป็นปรัชญาชีวิตของมนุษย์แต่ละคนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ผมก็จะเน้นเด็กเสมอว่าเมื่อเจอปัญหาให้หาวิธีหาแนวทางแก้ไขปัญหา
อืม
ถ้า ไม่รู้ว่าจะยังไงให้มาปรึกษา เพราะนั้นผมก็ภาคภูมิใจกับเด็กที่ผมสอนมาเขาสามารถที่จะทำงานแล้วก็แก้ปัญหาได้
อืม โอเคครับ ก็ปัจจุบันนี้เขาก็เรียกว่า active learning เนี่ยเล็กน้อยปฏิบัติเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ก็ถือว่าก็คือแต่เราก็ทำมาในถูกทางเนาะให้เด็กน้อยรู้ เอานำปฏิบัติเพื่อให้เด็กน้อยเกิดกระบวนการคิดแล้วก็รู้จักมีวินัยระเบียบวินัยเพื่อไปใช้ในชีวิตเพราะว่าก็สิ่งที่ถูกต้องนะไม่ผิดพลาดอะไร ก็ถูกเหลือ ช่วง ถามที่ครอบครัวอาจารย์มีภรรยามีบุตรตะคนครับ
<laughs> มีภรรยาหนึ่งบุตรสองครับ
อ๋อนึกว่าสองเนอะ <laughs> ว่าลูกสอง
<laughs>
ลูกเต้าก็ใหญ่โตหมดแล้วมั้ง
ครับตอนนี้ลูกชายคนโตก็รับราชการเป็นตมอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ต
โอ้ไปเป็นตำรวจการก็เรียกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมโอเคครับ
ส่วน คนเล็ก ใช่ครับครับอยู่ที่สนามบินภูเก็ต
โอเคครับ
ตอนลูกสาวก็ทำงานเอกชนอยู่กรุงเทพ
ก็ โอ โอเคก็ถือว่าเราก็หัวทวงไปได้ปอหนึ่งเนาะบุตรหลานก็ต้องครอบครัวก็ต้องดูแลแล้วก็
จ้ะ จ้ะ อื ม
เหลือจะถ้ามีครอบครัวแล้วก็ยิ่งหมดเปาะไปอย่างหนึ่งโอเค
โอ้แต่มันไม่หมดเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
<laughs> แต่ <laughs>
มันจนวันที่เราไม่มีลมหายใจแหละความเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ยัง
อ๋อ โอเค
อยู่ผูกพันไปตลอดนั่นแหละเป็นห่วงเป็นใยเข้าไปลูกไม่เคยโตในสายตาของพ่อแม่
โอเคครับ อืม อืม ครับ ว่างๆเนี่ยหลังจาก งานสอนนักจนเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วง ยามเย็นเนี่ย ใช้ชีวิตยังไงบ้างงานอดิเรกหรือชีวิตส่วนตัวอันถ้าอันไหนบอกได้ก็บอกเลยบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ทำอะไรบ้าง
คือโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ ทำตัวแบบสบายๆไม่เครียด
ครับ
แล้วผมจะเน้นไปที่สุขภาพร่างกาย
ครับ
เพราะว่าผมมีความเชื่อว่าคนเราอ่ะ ต่อให้มีเงินมีทอง มากมายขนาดไหนแต่สุขภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความสุข
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นส่วนใหญ่ถ้าผมมีแล้วบ้างเนี่ยผมจะออกกำลังกาย คือตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนมาแล้วผมก็จะออกกำลังกายมาตลอดผมจะเป็นเล่นบอลเล่นกีฬาได้ทุกชนิด
ครับ อืม ครับ
พอมาระยะหลังๆเราอายุมากผมก็เลยเลือกจริตของตัวเองในการออกกำลังกายผมก็มาเลือกด้วยการปั่นจักรยาน
อ๋อ อ๋อจักรยานเพื่อสุขภาพตอนนี้ก็กำลังฮิต
อ่า ครับ
เทรนด์เลยแหละครับ
ครับ
ออกรอบบ่อยไหมช่วงไหนเราครับมีหมู่มีผูมีพักพวกไปข้างไหนบ้างระยะสั้นๆหรือขี่รอบบ้าน
อืม
หรือขี่รอบโอ่งน้ำ <laughs> หรือขี่ขึ้นเขาหรือขี่ทางไกลลอง
คือ
อธิบายตั้งหน่อยได้ไหม
โดยกิจวัตรประจำวันของผมนี่ก็คือ ผมจะตื่นตี 5
อืม
พอถ้าเป็นหน้าแบบเนี้ยหน้าก็เรียกว่าหน้าร้อนเนี่ยเนาะ
ครับ
หน้าร้อนมันจะสว่างเร็ว พอสว่างเร็วเนี่ยตี 5:30ผมก็ออกปั่นจักรยานละ
ครับ
ประมาณสัก20 กิโลก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
20 กิโลไม่ได้น้อยนะ
ครับชั่วโมงหนึ่งทุกวันครับตอนนี้ทุกวันเลยยกเว้นวันไหนฝนตกออกไม่ได้นั่นแหละ
โอ้ อืมครับ
แล้วก็จะไปนัดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์บางทีก็ไปกันอย่างต่ำๆก็60-70 กิโลถึง100 กิโล
อืม
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ผมชอบปั่น แล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วย
อืมใช่อ๋อชอบคนท่องเที่ยว
ตรงไหนที่สวยๆผมก็จะไป
อืม
ใส่รถไปแล้วก็ไปปั่นกัน
ไปหาบรรยากาศเอาอากาศบริสุทธิ์ประมาณว่าให้ร่างกายเราสดชื่น
ใช่ ครับ ใช่
คลายความกังวลส่วนหนึ่งคือสร้างทำไงให้จิตใจเราผ่องใสเนาะ
ครับ ใช่
ไม่อยากเครียดกับงานเป็นคนคิดอย่างนี้โอเคผมก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากมีอยากทำอยากได้แต่
ครับ
<laughs> โอกาสคนแต่ละคนก็ยากนะโอกาสที่จะหาชีวิตส่วนตัวแบบสบายๆแล้วก็
คือผมว่ามันเหมือนกันแหละ
ครับ
วิถีชีวิตของแต่ละคนน่ะมันมีลักษณะคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าใครจะให้ความสำคัญกับตัวไหนมาก
อืม
เท่านั้นแหละ
อืม
เวลานี่เท่าๆกันนะ <laughs> แต่เพียงแต่ว่าบางคนไปให้ความสำคัญกับเรื่องการหาเงินหาทอง
ครับ อืม
บางคนก็ลืมสุขภาพไปเลยอย่างเงี้ย
อืม อยากให้ฝากถึง ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ที่ผ่านไปแล้วหรือกำลัง ยังศึกษาอยู่อยากจะฝากอะไรถึงลูกหลานเรา บ้างในมุมไหนก็ได้อยากพูดมุมไหนก็ได้ทั้ง
ครับ
ที่ก็เผื่อ มาเห็นโอ้ครูวุฒิท่านจะเกษียณแล้วนี่ครับอะไรประมาณนี้ท่านก็ฝากสิ่งดีๆกับพวกเราไว้นะอะไรประมาณนี้
ครับผมอยู่โนนสูงศรีธานี28 ปี ผมคิดว่าผมมีลูกศิษย์ หลายพันคนนะครับหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ วิถีชีวิตส่วนใหญ่ของลูกศิษย์เราเนี่ย ก็ ไปประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานก็เยอะแยะมากมาย ในส่วนของตัวผมเองเนี่ย หลักในการทำงานของผมเนี่ย ผมก็ยึดหลักความอดทน เพราะความอดทนเนี่ยมันจะสามารถชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมก็ไม่ถึงกับอดกลั้นนะผมแค่อดทน
อืม
แล้วก็ใส่ความมุ่งมั่น
อืม
ในการทำงานลงไป มันทำพอเราอดทนมีความมุ่งมั่นในการทำงานมันก็ทำให้งานของเราเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้
อืม
ก็สำเร็จแล้วที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เราเนี่ยคือต้องมีวินัยในตัวเอง ถ้าเราขาดวินัยแม้แต่เรื่องเดียวหรือนิดเดียวเนี่ยมันจะเป๋ทันทีเรื่องวินัย
อืม
ของเราทีนี้ก็อยากจะฝากบอกถึงลูกศิษย์ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ย ในผมฝากเรื่องวินัย เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
ถ้ายังไงก็ยึดวินัย ให้มันเป็นมาตรฐานของตัวเองให้ได้
ครับ
เพราะเรา
อืม
สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้ตลอดแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ถ้าคนเรามีวินัยในตัวเอง
หลายๆเรื่องเนาะ
ครับ
ฝากถึงศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่านะครับอาจจะ
ครับ
คำถามสุดท้าย จะใช่ หลังจากเกษียณชีวิตเกษียณยังไง ในแนวทางของตนเองครับ
อ๋อ ผมไม่ได้วางแผนอะไรในเรื่องของ ชีวิตหลังเกษียณนะผมก็กล่าวว่าผมจะดูแลสุขภาพแค่นั้นนะให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ดู
อืม
ยุคนี้ดูสังคมนี่ไปนานๆสักนิดหนึ่งผมคิดว่าสังคมยุคปัจจุบันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายแล้วมันสนุกถ้าเรามีร่างกายแข็งแรงแล้วเราสามารถอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ได้
ครับ
มันจะมีความสุขสนุกสนานไปเองโดยที่ไม่ต้องไปหวังอะไรเลยเพราะว่าชีวิตผมเพียงพอแล้ว
อืม
ผมพอแล้ว
ครับ
แค่นี้ผมอยู่ได้
ครับ ก็ขอให้คุณครูที่ชัยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ อยู่กับลูกหลานอยู่กับ ทุกคนที่รัก นะครับครอบครัวที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ